สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ มาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 กับผม นายพีระเดช ซุยกระเดื่อง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนนะครับ ก็ยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาอยู่นะครับ แล้วก็มีตัวบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีกำลังปานกลางนะครับ ก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมฮอดประเทศจีนตอนใต้ เวียดนามตอนบนๆแล้ว ซึ่งคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมฮอดบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็ประมาณมื้อนี้แหละครับ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้จะมีฝนหลายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทางตอนบนๆของภาคนะครับ เอามาเบิ่งเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้ก็บ่ทันได้พ้อกลุ่มฝนนะครับ จากช่วงเช้าที่ผ่านมา เช่นเดียวกันกับเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดสกลนครนะครับ ก็บ่ทันได้ตรวจพ้อกลุ่มฝน สำหรับเมฆนะครับ เมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้ก็ยังคงมีหน่อยอยู่นะครับ เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนยังคลุมอยู่ บริเวณความกดอากาศสูงก็บ่ทันได้ลงมาถึงนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้มื้อนี้เมฆยังคงหลายอยู่ในช่วงเช้า คาดว่าฝนนะครับจะหลายขึ้นมาในช่วงแลงๆบ่ายๆนะครับ ซึ่งอาจจะมีลมกระโชกแฮงเกิดขึ้นได้นำนะครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ ร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ แล้วก็มีลมกระโชกแฮงเกิดขึ้นได้นำนะครับ ส่วนหลายนะครับ ฝนที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ทางตอนบนๆของภาคนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย แล้วก็อาจจะลงมาถึงจังหวัดชัยภูมิได้นำนะครับ อาจจะมีลมกระโชกแฮงเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็ยังคงสูงนะครับ บางพื้นที่ก็มีอากาศร้อนเกิดขึ้นได้นำนะครับ อุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้อยู่ที่ 34 ถึง 35 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับ เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงก็สิได้แผ่ลงมาปกคลุม ก็เลยเฮ็ดให้มื้ออื่นก็ยังคงอากาศ ตอนเช้าก็ยังคงทรงๆอาจจะลดลงได้เล็กน้อยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าก็อยู่ที่ 21-25 องศาเซลเซียสนะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ไว้นำนะครับซึ่งในตอนเช้าๆอาจจะมีอากาศเย็นนะครับตอนบ่ายนะครับสายๆออกมาอุณหภูมิก็ สูงขึ้นมีอากาศร้อนนะครับตก เย็นตกแรงลงไปอีกอาจจะมีฝนนะครับก็มีอากาศแปรปรวนนะครับในช่วงนี้ก็ขอให้ ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็เฝ้าระวัง พื้นที่ใดที่มี ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงก็ขอให้ เฝ้าระวังเฝ้าระมัดระวังไว้นำนะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน